วิธีขับรถที่แย่ที่สุด คือขับรถเนี่ยอยู่ในห้างเนี่ย คนรอบางทีเขาจะเข้าห้างอย่างเงี้ยบางคนก็ปวดท้องขี้บางคนปวดห้องน้ำปวดฉี่ แต่มันไม่ยอมออก การขับรถที่แย่ที่สุดก็คือแบบนี้ สิ่งที่ไม่ควรทำ คนเขาเข้ามาในห้างเนี่ยส่วนใหญ่เขาเข้ามาเนี่ยถ้าเราคิดจะออกแล้วอ่ะ เราต้องทำแบบเร่งด่วน ออกโดยด่วนไม่ใช่ว่าไปจอดอยู่ในนั้นโดยที่ไม่ออก ชีวิตการเป็นอย่างนั้นนะเคยเห็นนะคนที่ออกเนี่ย เคยเห็นมีอยู่คันหนึ่งอะ เป็นพวกหัวร้อนมันรอไม่ไหวมันลงไปถึงมันไปเปิดประตูกระชาก มีเรื่องเลยนะ ทุบตีเลยนะ ถึงขั้นเจ็บตัว เลือดกบปากเลยนะ การขับรถที่แย่เราไม่ควร เพราะฉะนั้นการที่อยู่ในห้างเนี่ย ถ้าเราคิดจะออกนะก่อนถึงรถเนี่ย เราควรจะหาใบจอดรถ อยู่ในห้างหาก่อนหากุญแจเรียบร้อยก่อน พอถึงรถปุ๊บ เรารีบออกเลย ไม่ใช่ว่า มันทำอ้อยอิงแบบ เหมือนกับที่จอดรถห้างอันนี้เป็นของเขาคนเดียว การกระทำแบบนี้เป็นการกระทำที่แย่มาก เนี่ย เขาก็ยัง เล่นมือถืออยู่ในรถ ออกก็ไม่ออก เนี่ยในห้างเนี่ย คือเข้ารถแล้วออกก็ไม่ออก การกระทำอย่างนี้เป็นสันดานที่ไม่ดีเลยนะ บางทีเราขับเรารอตั้งนานไม่ออกเนี่ย พอเราไปปุ๊บเขาออก คือการขับวิธีเนี่ยเป็นวิธีที่เห็นแก่ตัวมาก อย่าทำกันนะครับ ยังไงก็สงสารคนที่คนแก่บางทีเขาปวดห้องน้ำ เด็กคนพิการสงสารเขาเถอะครับ มันก็จะมีช่องให้คนพิการให้คนสูงอายุ จอดเลยครับที่เป็นที่กว้างๆมีทุกที่เนี่ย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 ทำไมก็ถึงมีสูสูงอายุ ก็สาเหตุมาจากนี้แหละเขากลัวไอ้คนพวกที่ขึ้นถึงรถแล้วก็ แช่อยู่ตรงนั้นแล้วไม่ออก ผมถามว่าคนถ้าปวดปวดจะเข้าห้องน้ำเนี่ยเขาจะทำยังไงกันครับ แบบการขับรถเนี่ยแล้วเรามาจอดเนี่ย ถ้านิสัยเราดีอ่ะ หรือว่าเราขับเป็นขับเก่ง เราขับระหว่างกึ่งกลาง หรือว่าถ้าอยู่ตรงริมเราก็ชิด ไปเนี่ยที่ดูอ่ะเขาเบียดจน มันจะถึงเส้นแล้วอ่ะ อย่างคันนี้อ่ะคันนี้ก็หลบให้โดยการหลบ ที่ดูเข้าไปเนี่ยประมาณเกือบเกือบเมตรนะเนี่ยอย่างนี้ต้องมีประมาณห้าหกสิบเซนนะ เลี้ยวเข้าไปเนี่ย ห้าหกสิบเซน แต่ถ้าคนที่ขับ มีความสามารถมาก กับคนที่ บางคน เห็นแก่ตัวหรือว่านิสัยไม่อาจจะมีรีบเร่ง คือขับ ไม่อยู่ระหว่างนั้นไปเบียดเขาเนี่ยแล้วเปิดประตูไปกระแทกถูกเขาเนี่ยก็ทำให้รถคันอื่นเสียหาย เรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ เราดูฝั่งทางซ้ายที่เขาเหลือเนี่ย เมื่อกี้ฝั่งนู้นใช่ไหม โอ้โหส่วนรถกินไปฝั่งนู้นนี่คือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ การวิ่งเนี่ย ในกฎหมายมีเราต้องสังเกตจราจรให้ดีก่อนที่เราบางสิ่งบางอย่างเราวิ่งจราจรเนี่ยเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยก็ห้ามเลี้ยวขวาห้ามกลับรถ ทุกกรณีนะไม่ใช่มีรถใหญ่รถเล็ก แต่มันมีบางเลนเนี่ย เราวิ่งเราใช้ ใช้หลักของกฎหมายเราวิ่ง ซึ่งมี คนบาง บางบางท่านนั่นเนี่ยหรือบางคนเนี่ย บางทีไม่เข้าใจ หลงเข้าใจผิด คิดแบบคิดว่าตัวเองทำถูก มันมีอยู่ทางหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไป การขับรถเนี่ย เราขับมาเนี่ย บางครั้ง เลนเนี่ยเราต้องดูลูกศรให้ดี เราอย่าไปมโนของเราเองว่า เราต้องถูกเสมอไปบางครั้งในกฎหมายเขาเขียนมาเนี่ย เลนที่มีปัญหาเนี่ยก็คือสามแยกพระโขนง เลนเนี้ย เนี่ย มีคนบางคนอ่ะหรือ ขับรถโดยที่เขาไม่ทราบเลยเนี่ยเขาเลี้ยวเลี้ยวซ้ายใช่ไหมแต่เลนนี้มันทั้งตรงไปเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราก็มาเนี่ย แล้วก็วิ่งมาของเราเนี่ยเห็นไหมมันตรงเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็โด่งมาอย่างนี้นะ โด่งมาเข้าเลนนี้นะ แต่บางคนเนี่ยเรามาเข้าเลนนี้ มีคนบางคนหลงเข้าใจผิดคือเขาคิดว่าเราทำผิดกฎหมายแต่จริงๆแล้ว เราวิ่งตามเลนของเราลูกศรเลย เขาบีบแตรไล่ดังแบบโอ้โหเหมือนคนไม่ ไม่รู้กฎหมายอ่ะ หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะการจราจรนะ แล้วเราวิ่งมาอยู่ในเลนของเราตลอดร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะชนเรา เขามีความคิดที่ว่าเขาคิดว่าเราอ่ะ ไปแทรกเขา แต่เขาไม่ทราบเลย ก็คือไม่รู้กฎหมายนั่นแหละ ชนมาก็ คิดว่า ก็ตามคิด <laughs> รวมค่าเสียเวลา อยากจะฝากบอกเลยควรจะขับรถให้อย่าง มีมารยาทที่ดีแล้วเราจะมีชีวิตอย่าง ปลอดภัย ไม่โดนใครเขาทำร้าย ขับรถที่แย่มากเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยการใช้ชีวิตเนี่ยเขาจอดรถอย่างเงี้ย มันเป็นทางเลี้ยวอ่ะ ถึงอยู่ในซอยบ้านก็ไม่ใช่ของเขาเขาจอดรถ คือรถมันเลี้ยวไม่ได้เข้าใจไหมถ้าเราจะไปสองคันเนี่ยมันจะต้องชนกัน เมื่อกี้เราไปเราถอยให้เขาครั้งหนึ่งแล้ว การขับรถที่แย่มากจอดอย่างเงี้ยเราไม่ควรจะจอด คนมีความรู้อ่ะเขาไม่จอดกัน จะบ่งบอกถึง ไอ คิว ของคนที่จอดรถคันนี้ คือจอดรถแล้วขวางรถเขาต้องมาชนมีปัญหากันเพราะคุณเนี่ย วิธีเกาะขับรถที่คุณตรงเนี้ยเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมที่จอดไม่ได้ คือจอดมาก็มีแต่ปัญหา ขับรถที่แย่ ที่สุดเนี่ยอย่างเราเราหรือดีที่สุดเนี่ยเราต้องแยกแยะให้ออกคือมันมีคนจำพวกเนี่ยประมาณสี่สี่ห้าประเภทเราต้องแยกให้ออก เช่น ข้อแรก ขับรถเพื่อประทังชีวิตอาชีพ คือพวกแท็กซี่เนี่ย แท็กซี่กับมอไซค์รับจ้างเนี่ย เราต้องแยกให้ออกว่าเขาขับจะเป็นยังไงอ่ะอย่างแท็กซี่กับมอไซค์รับจ้างเนี่ยถ้าเป็นแท็กซี่เนี่ยเขาก็จะจอดซ้ายบ่อย แล้วก็อย่าไปโกรธเขา ด้วยหน้าที่การงานเขาเขาต้องจอดกับรถสองแถวเนี่ยตามซอยเขาต้องจอด พวกนี้ถือว่าเป็นแย่นะแต่อาชีพเขาเราก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าพวกที่ มีนิสัยที่ดีอ่ะเขาก็จะชิดซ้ายเยอะๆเพื่อให้เหลือทางวิ่งไป พวกสองแถว มอไซค์รับจ้างนี่ก็เรารู้นิสัยเราต้องระวังบางทีอย่างที่บอก บางทีเราหันวับเดียวไม่มีหันรอบสองตูมแล้ว ทั้งที่หันไปดูแล้วรอบแรกไม่มีเราต้อง ระวังมากเลย มามาก มาเร็ว กรณีที่สอง คือขับรถ ขับรถเพื่อ เนี่ยเนี่ยสองแถวเนี่ยถ้าเราตามเดี๋ยวเขาเบรกไม่ต้องกลัวหรอกเขาเขาวิ่งกันเราเบรก ประเภทสองขับรถเพื่อออกไป เที่ยว เนี่ย เนี่ยกรณีเนี่ยอย่างนี้อย่างคนนี้ยังขับเป็นนะเขาไม่ได้ยื่นหัวออกมาบางคนยื่นหัวออกมาครึ่งคันรถนะ ครึ่งคันรถคือ คือมาขวางเราเหมือนจะให้ชนอ่ะ เดี๋ยวจะมีเหตุการณ์จริง คือขับรถ เมื่อกี้ไปไหนเพื่อเพื่อที่อะไรเพื่อไปเที่ยวอ่ะเอาไปเที่ยวก่อน คนขับรถถ้าเราแยกออกกรณีเพื่อคนไปเที่ยวเนี่ย เขาก็จะไปเรื่อยๆเห็นตรงไหนเขาก็บางทีจะจอดแต่คล้ายแท็กซี่บางทีเขาก็ขับไปเรื่อยๆไปคือไม่ไม่มีจุดหมายอ่ะไป บางทีเพลิน ไม่สนใจอะไรอ่ะเขาขับ ขับรถแบบไม่รีบเร่งอ่ะเขาเขาไปเที่ยวครับบางทีเขาบางคนเขาจะดูวิวดูนู่นดูนี่เราก็ต้องระวังเราอ่านให้ขาดเลยนะต้องอ่านให้ขาด ที่เราจะลดอุบัติเหตุ ข้อที่สาม ขับรถ นี่สำหรับส่วนบุคคลเพื่อไปธุระ ไปธุระนี่ก็คือ เขาจะขับต้องการเร็ว เขาไม่ต้องการใครมาขวางเขาขวางแล้วเขาจะไปรีบไป นี่กรณีเข้าประเด็นถ้าแท็กซี่ แท็กซี่ส่วนใหญ่จะขับช้า ถึงมีคนแล้วก็จะช้าถ้าคนมีธุระนี่ส่วนบุคคลก็จะไปเร็วมากเร็ว คือ เราไปขวางเขิงอะไรเขาบางคนเขาจะรีบเขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าไปแล้วนี่คือเขาจะมีธุระ หรือว่าเขารวมถึงคนป่วยเนี่ยคนไม่สบายอย่างเงี้ย เรา ถ้าเจอคนพวกนี้เราต้องให้เขาไปก่อน เราอย่าไปขวางเขา รถพยาบาลรถดับเพลิง รถ อะไรก็แล้วแต่นะที่เขารีบเร่งนั่นนะเราอย่าไปขวางให้เขาไป ส่วน อีกกรณีหนึ่งข้อที่สี่ ขับรถ เพื่อออกไปหาเรื่องคน มันมีจำพวกนี้เลยนะคือออกมามาตื่นเช้ามาเนี่ย คือตื่นมาเนี่ยขับออกไปเนี่ยเพื่อไปหาเรื่องคนไปปาดนู่นปาดนี่เขาบางทีอาจจะเมามาเมาเบียร์เมายาเสพติดเมาอะไรมา ไป ไปขัดใจนิดนึงคือขับไปเบรกนิดนึงคือเขาลงมาหาเรื่องเลยมีการชกต่อยหรือ ฆ่ากันเลยถึงขนาดฆ่ากันเลยนะบนรถยนต์เนี่ย ซึ่งเราเห็นในข่าวมีเยอะแยะ มีกี่ข้อแล้วหนึ่งสองสามสี่เราแยกให้ออกเลย ขับรถประเภทนี้ เราต้องดู ว่าคน ส่วนใหญ่นี่แต่ส่วนใหญ่ออกมาขับรถส่วนใหญ่นะเราไม่ได้ว่านะ ส่วนใหญ่จะนิสัยไม่ดี เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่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 ยอย่างเงี้ยเขาออกมาเขาต้องรีบไปเลย ถ้าเขาออกมาขวางอย่างเงี้ยก็ถือเป็นขับรถที่แย่ ส่วน ข้อที่ห้า ขับรถแบบไม่เป็น อ่าเราต้องรู้แล้วคนไหนขับรถไม่เป็นเช่นเบรกบ่อย อยู่ๆรถวิ่งดีๆมาตัดหน้าดื้อๆโดยไม่มีสาเหตุ คือขับรถไม่เป็น เราคนขับรถ ที่บอกเราควรจะต้องดูให้รู้เลยนะดูท่าทีรถเรารู้ทันทีขับเป็นไม่เป็น บางคน ขึ้นเนินเห็นเนินเนินอยู่สูงๆแล้วนะเขาขับ บางทีกระแทกปั้ง บางคนเขาไม่รู้จังหวะไม่รู้เหลี่ยม บางคนอย่างพวกนี้เราต้องเราก็ต้องทราบต้องรู้ กับ ข้อสุดท้าย ขับรถเป็น เราต้องอ่านให้ออก อย่างคนขับรถเป็นอ่ะอ้าว เราดูท่าทางเขา บางคนขับเขาไม่ค่อยเหยียบบ่อยมีเนินใช่ไหม มีเนินเขาก็เบรก มีไฟแดงเขาก็หยุดตามกฎหมายเขาทำปฏิบัติตามกฎหมายเลยพวกขับรถเป็นพวกนี้จะขับเก่ง คือขับโดยการที่ว่าบางทีเขาแทบจะไม่ต้องเบรกเลยนะ ไม่ต้องเบรกคือ เบรกน้อยอ่ะน้อย จะไม่ค่อยเปลืองเปลืองน้ำมันอะไรคือขับรถเป็น แล้วคนขับรถเป็นเนี่ย บางครั้งตามสี่แยกไฟแดงเนี่ย เชื่อไหมว่าบางทีอ่ะ เป็นกับไม่เป็นนะถ้าไม่เป็นนะก็จะทำให้คันหลังติดต่ออีกสามคันสองคันสามคัน แต่ถ้าคนขับเป็นนะอยู่คันแรกจะออกนะ บางทีข้างหน้าที่ว่าเลยไฟแดงไปมันมีช่องว่างอ่ะ ช่องคล้ายๆกระเพาะตรงสี่แยกสี่แยกอย่างเงี้ย รถมันจะไหลไปได้เลยไม่ซ้ายก็ขวาเบี่ยงไป เบี่ยงซ้ายได้เบี่ยงขวาได้ ซึ่งอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ คนข้างหลังไม่ต้องติดไปได้อีกสอง คันสองคัน แทนที่รถจะติดคนขับไม่เป็นก็ทำให้ติดอีกคันสองคัน เนี่ย นี่เข้าประเด็นเห็นไหมคุณเห็นแท็กซี่เห็นสองแถวไหม อันนี้ขับรถโดยอาชีพ คือพวกเนี้ยขับรถเก่งขับรถเป็น แต่บางครั้งก็จอดรถแย่มากเนี่ยถ้าติดมาทั้งแถวเป็นกิโลหลายกิโลก็เพราะสองแถวกับแท็กซี่ดูนี่เหตุการณ์จริงเลยนะ เหตุการณ์จริงกับรถเนี่ย พวกนี้เขาเขาเป็นแต่ขับรถแย่มาก ส่วนใหญ่จะแย่ ส่วนน้อยไม่เคยเห็นคนที่ว่าขับส่วนดี อันนี้คือสายอาชีพ เนี่ยมอไซค์เนี่ยย้อนย้อนออกมาเห็นลูกศรไหมครับนี่ย้อนออกมาเนี่ยนี่ก็เป็นการขับรถที่แย่ เขาไม่สนใจหรอกว่าคุณจะยังไงเนี่ยตำรวจก็อยู่ เขาไม่สนใจหรอกว่าคุณจะชนคุณจะตกท่อจะอะไร การการขับรถที่แย่นี่จะรวบรวมความแย่สุดของคนเลยนะแย่สุดเนี่ยมาอีกคันหนึ่งนะดูเอา นี่ย้อนออกมานะ เราต้องหลบให้เขาด้วยนะดูเสโอ้โหพระเทพเจ้า เราต้องหลบให้เขาเห็นไหม หลบให้เขาด้วย ไอเราพอเราถือว่าเออค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ตรงตรงตรงกลางกลางพอเป็นขับรถพอเป็นพอได้อ่า เราหลบให้เขาเลยเห็นไหม เราไม่ ไม่ไปปะทะไม่ไม่ไม่แลกไม่อะไร คือการขับจราจรเนี่ยหลีกได้หลีกให้เขาเถอะครับ หลบได้หลบไปเถอะเราอย่าคิดว่าเราถูกเราเก่ง คนเก่งต้องถึงบ้านเร็ว โดยที่ไม่มีอุบัติเหตุ ถ้ามีอุบัติเหตุคุณก็ไม่เก่ง เนี่ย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 ขับรถเนี่ยคุณจอดอย่างเงี้ยดูเดี๋ยวดูอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะ จอดอย่างเงี้ยเนี่ยทั้งหมดเลยทั้งแถวเลยเนี่ย อย่างนี้เป็นการขับรถที่แย่นิสัยอย่างนี้จะไม่เกิดกับเราเลยนะ เราจะไม่เอาเลยไม่ทำเด็ดขาดทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์เราจะไม่ทำเด็ดขาด เนี่ยอย่างส่วนเนี่ยที่ขับรถที่แย่เนี่ยเขาเขาไม่สนใจเราเนี่ยเขาเบรกเขาเบรกดื้อๆเขาเบรกดื้อๆเขาไม่สนใจว่าคุณคุณจะชนเขาหรือคุณจะมีปัญหาคุณจะไปโรงพยาบาลไปอะไร กูจะเบรกอ่ะมีอะไรไหม <laughs> กูจะจอดอ่ะ เบรกบ่อยด้วย เนี่ยดูเดี๋ยวรถข้างหน้าว่างๆอ่ะเขาก็ไม่ไปอ่ะนี่นี่เป็นอาชีพนะ ที่มีเมื่อกี้มันมีบอกไว้ว่ามีอยู่หกอย่างขับรถ นี่อาชีพดูเดี๋ยวข้างหน้าว่างขนาดนี้ไม่ไปอ่ะเห็นไหมเรารู้เขาใช่ไหมเราก็ต้องหาทางแซงขึ้นไป หาทางแซงเลย นี่มารวมคลิปที่แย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 ่หมด ถ้าคนคนคนที่ว่าเขาขับเป็นเก่งมากเขาจะชิดซ้ายเวลาจอดให้คนลงเขาจะชิดมากเลยนะเหลือทางให้คุณไปเยอะๆส่วนถ้ารถเมล์ไม่ทั้งรถเมล์เนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเขาไม่นั่นเขาจะ ขวางเลยบางทีอยู่เลนสามเลนสี่เลยเกือบหมดถนนน่ะ เนี่ยขับรถเนี่ยอย่างเงี้ยดูเลย ถนนมันจอดไม่ได้ ก็ยังฝืน แล้วก็ไปโทษตำรวจว่าล็อกล้อใบสั่ง ไปโทษเขา นี่มันผมไม่ได้เข้าข้างตำรวจนะ คือทางมันมีเล็กอยู่แล้วเราก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้เขา แล้วจะว่าเราถูกได้ยังไง ถ้าทุกคนดูจากเรื่องราวที่เราทำเนี่ยรับรองจะเป็นคนที่ มีนิสัยที่ดีขึ้นอีกเยอะครับ เนี่ยอย่างคนเนี้ยคนเนี้ยเขาขับดีมากข้างหน้าเนี่ย เมื่อกี้มีรถถอยเข้าเขาก็เปิดไฟกระพริบรอเขาติดอยู่เขาก็รอคนนี้เป็นนิสัยดี ก็การขับแบบนี้เป็นการขับที่แย่มาก ก็ ขวางเขาหมดเลยเห็นแก่ตัวเอาคืนออกมาอย่างเงี้ยคือรถติดข้างหลังเนี่ย เราก็ไม่สามารถจะไปได้ เลนเขาวิ่งมาเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่มีไอ้คน เห็นแก่ตัวอยู่คนหนึ่งก็แบบที่เห็นนะครับ เป็นการขับรถที่แย่มากอย่าทำนะครับ ที่ว่าบางทีเราขับรถเนี่ยเราติดไฟแดงอยู่อย่างเงี้ย ประสบการณ์เรามีคนที่แย่ๆมันขับมานะมันชนกระจกข้างแตกปั้งเลยนะ ล้าวเลยนะ รถ บี เอ็ม เราคันหนึ่งอ่ะ ชนปั้งเสร็จ หนีเลยนะครับเนี่ยเนี่ยไปอย่างเงี้ย มันหนีแล้วมันไม่สนใจเลยลงไปตามก็ไม่ทัน เคยไปแจ้งความแล้วปรากฏว่าก็มอเตอร์ไซค์ก็สวมทะเบียนปลอม ไม่ใช่ทะเบียนจริง ส่วนใหญ่รถ รถรับจ้างส่วนใหญ่ถ้าคนทำอะไรที่มันไม่ดีหรือไม่ไม่ ไม่ใช่คนดีอย่างเงี้ยเขาจะเปลี่ยนทะเบียน วิธีแก้แล้วก็ชิดขวาเนี่ยเวลาติดแล้วก็ชิดขวาให้มากๆ เพื่อหลีกหลีกเลี่ยงคนที่แย่ๆที่ว่าขับรถ บางทีบรรทุกของมาเยอะมาชนรถเราที่เสียหายให้เสียหายได้